สิกันด้วยเราจะผม NamoOk Game นะผมนะก็ ผมจะหายใจความอยู่ คือตอนแรกผมนึกว่าจะไม่สามารถใช้ ตัว บันได ไอ ดี ตัวเดิมได้ อันนี้คือบันได ไอ ดี ตัวเดิมของผมนะครับผม เมื่อกี้ผมได้ทำการลองลบโหลดแอปใหม่ ซึ่ง ผลปรากฏว่าเดี๋ยวเรามาทำกันตอนนี้เลยดีกว่า โอเค ผมจะทำการลบแอปนะครับผม ไม่ใช่แอปมันเป็นเกมอะ Digimon อ่า Digimon วี บี Lab นะผม ไปเข้าไปโหลด ตอนนี้ยังเป็นตัวจีนอยู่นะ แต่ว่าใครที่โหลดตอนวันที่สิบเนาะจะมีอยู่ใน Google Play Store แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะผมนะ วันนี้วันที่ห้าเนาะในการอัดอีกห้าวันนะครับผมเนาะ อ่ะผม search เลยไม่มี นะผมเดี๋ยวขออนุญาตเนาะปิดการแจ้งเตือนของเพื่อนก่อนครับรบกวนโอเค แล้วผมจะทำการโหลดนะครับผม อ่ะจากตัวแอป อ่าอะไรวะ แอปเนี่ย Q O W Q O O A P P นะผมนะ โอเค กดดาวน์โหลด คือตอนแรกผมตกใจมาก คือ เฮ้ย เราได้พาวมอนตัวใหม่เฉย สมมติว่าเราเลี้ยงตัวเก่าแล้วคือ ไอ ดี เก่าเราแบบมีตัวเทพๆก็คือ คือผมตกใจอะนะผมนะ เดี๋ยวผมค่อยบอกนะครับ แต่ว่าอันนี้คือมีการร้องเรียนว่าเออต้องเออโปรดทำภาษาอังกฤษ แต่ว่าผมอยากให้ทำภาษาไทยด้วย คือมันมีให้เลือกอะไรอ่าภูมิประเทศ ผมเลือกภูมิประเทศไทย เข้าไปเล่นได้ปกติครับผม ณ เดือนแปดนะครับผม เดือนแปด สองพันยี่สิบเอ็ดเนาะ คือ วี บี ตอนแรกผมตกใจนะ คือโหลดปุ๊บ เฮ้ย เอ็งให้คะไอ้ให้ผมเล่นใหม่ เอ้ย คุณให้ผมเล่นใหม่เลยเหรอ แอป คือตกใจหมด โอ้โห มึง เล่นใหม่ กู กู กูต้องไปปั้นพาวมอนใหม่เหรอ แต่คือข้อดีก็คือคนที่สมัคร ไอ ดี ใหม่เราจะได้พาวมอนอีกตัว ก็คือเราจะมีพาวมอนสามตัวนั่นเอง โอเค นี่นะผมพอเข้าแอปมาปุ๊บ กดล็อกอิน โอเค แล้วก็จะมีพาวมอนเป็น loading screen นะผมก็รอโหลด คือสำหรับคนที่ install แอปผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวผมรอวันที่สิบก่อน แต่อันนี้วันที่ห้าเนาะสำหรับคนที่แบบว่าเออสนใจอยากเข้ามาแล้วแบบว่าโน่นนี่นั่นเนาะ ต้องต้องการ register ไอ ดี เพราะว่าเราเผลอไปลบแอปแล้วเราอยากย้าย แอปไปอีก ย้ายไปอีกอ่าโทรศัพท์หนึ่ง ละย้ายรหัสอะเอาง่ายๆ คือผมเคยเล่นเกม Cardfight Vanguard ไงคือผมเปลี่ยน ไอ ดี ปุ๊บ อ่า อันนี้ก็ให้เลือกเนาะผมเลือกเป็นภาษาไทยฟึบ กดโอเค yes ปีเนาะผมก็ใส่ปีตามความเป็นจริงนะผม Birthday เนาะผมเกิดผมเกิดปี สองพันหก เดือนเจ็ดเนาะ แล้วก็เข้าไปกดอ่านนะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่มันจะค้างนิดนึงแล้วก็ปุ๊บจะเด้งมา แล้วจะมีเพลง background นะผมก็ไปปัดโอเค Accept Read Team of Server ก็ผมก็ขอไม่อ่านนะผมข้ามขับก็ปัด โอเค Accept อ่ามันจะขึ้นว่าเออเราได้ Palmon เนาะ ก็กดเข้าไปปุ๊บ นะผมก็รอจอจะขาดนิดนึง ไม่นิดนึงอ่ะเยอะเลย นะผมเดี๋ยวรอมันโหลดขึ้นมาแป๊บหนึ่งนะครับผมเนาะ โอเคปุ๊บ แล้วจะขึ้นอ่า Mission Complete อะไรสักอย่างของมันนะครับผมแล้วก็สองอันเลยจะมี V-Coin มา ให้รับเยอะเลยแล้วก็นี่ ส่วนคนที่โหลดใหม่อย่าเพิ่งตกใจนะผมเนาะผมยังไม่รู้ว่าตัวเวอร์ชันที่โหลดใน Google Play Store มันสามารถย้าย Bandai ไอ ดี ได้หรือเปล่าถ้าย้ายได้ผมจะลองย้ายให้ดูนะผมสามวันนั้นเนาะ แต่นี่คือทำไว้เผื่อผมกันลืมด้วยว่าเออต้องย้ายมาตรงนี้นะ แต่ถ้าให้เล่นใหม่ผมผมก็ได้ครับ เนาะ ก็กดรับของทุกอย่างเนาะไม่ต้องกดรับหมดก็ได้ปุ๊บอ่ะมาที่ setting นะผมกดไปที่ setting ตรงกลาง ตรงกลางนะถ้ากดไปปุ๊บ รอแป๊บหนึ่งรอสักครู่ครับ มันจะขึ้นให้ลิงก์อ่า Bandai ไอ ดี หรือ Register เนาะก็คนที่อยากสมัครก็กดสมัครใหม่ได้นะแต่ว่าคนที่มี Bandai ไอ ดี แล้วยังไม่เคยเข้ามาเล่นเกมนี้ ก็คือกดเข้าไปลิงก์ with Bandai Namco ไอ ดี นะผมอ่าสสสมมติว่าผมมี ไอ ดี แล้วก็มีตัวเกมแล้วสมมติว่าผมกดมาตรงกลางปุ๊บ อ่าเดี๋ยวผมขอใส่รหัสแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคหลังจากผมใส่กด ไอ ดี กด continue ปุ๊บมันจะขึ้นว่าคุณมี Bandai ไอ ดี อยู่แล้วแล้วอ่าคุณ Bandai ไอ ดี นี้ถูกใช้ไปแล้วนะผมอย่าเพิ่งตกใจไปนะสำหรับคนที่แบบเออ เคยโหลดแอปนี้แล้วปุ๊บเผลอเผลอไปลบหรือว่าลบด้วยความตั้งใจ นะผมแล้วกดตรงกลางแล้วปุ๊บไม่ได้ ให้เรามากดตรงด้านข้างแทนนะผม Bandai ไอ ดี บี เอ็น ไอ ดี อ่าโทรศัพท์แล้วก็ทูอีกเครื่องใหม่เนาะปุ๊บกดเข้าไป อาจจะเป็นการ transfer data เป็น new driver Bandai Namco ไอ ดี นะผม อ่าไม่ใช่ register เนาะ not yet register only register อันนี้ก็คือ register แล้ว ก็กด yes จากนั้นก็ใส่รหัสผ่านผมขอใส่รหัสผ่านแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคหลังจากกด continue เสร็จปุ๊บ รอแล้วก็กดปุ๊บกดโอเค จากนั้นมันจะขึ้นหน้าโหลดอ่าหน้าแรกใหม่กดตรงกลางหรือกดตรงไหนก็ได้แตะหน้าจอ ปึ๊บ อ่าจะมี Palmon โหลดโหลดสกรีนรอ นี่นะครับผม นี่เลยตัวที่เราปั้น ไอ ดี ที่เราปั้นมาก็จะมาอยู่ตรงนี้เลย ผมรอเครื่องอยู่ แต่ถ้าเครื่องมาเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะได้รีวิวกันแบบเต็มที่นะผม นะครับ ก็กดปุ๊บมันก็จะขึ้นอันใหม่เหมือนเดิม อ่าอันนี้ปุ๊บ อ่าทำไมหลอดผมเหลือแค่เนี้ย เอ้าทำไมหลอดผมเหลือแค่นี้ What เอ๊ะ อ้าวทำไมเหลือแค่นี้มันมีตั้งห้าช่องไม่ใช่หรออ่าไม่เป็นไร อ่าเดี๋ยวผมขอส่งพาวมอนกลับเข้าไปก่อนนะครับผม โอเค ส่งพาวมอนเรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับผม ก็มาบอกวิธีเนาะการโอนย้าย ไอ ดี แบบง่ายๆ แบบเผื่อคนที่อ่านแบบภาษา อ่า ภาษาอังกฤษ ไม่ออกหรือญี่ปุ่น หรือภาษาจีนพวกนี้อ่านอ่านไม่ออกก็นะครับผม ผมเพิ่งรู้เมื่อกี้ ผมตกใจมากเลยเฮ้ยผมลบโหลดใหม่ ผมแกล้ง ผมลองแกล้งลบโหลดใหม่แล้วคือมัน ไอ ดี ผมหายเว้ย คือมันมีเพามอนเป็นตัวใหม่เลย แต่ว่าเดี๋ยวผมก็คงจะสมัคร ไอ ดี ใหม่นะครับผม แล้ว ไอ ดี นี้ผมจะเก็บไว้ส่งเพามอนอีกตัวนี้ อ่า เอาตัวนี้เข้ามาใน ตัว วี บี ของผมนะครับผม โอเคนะครับผม ไปครับ แล้วเจอกัน